สวัสดีครับอาจาก flextrainingstudio.com นะครับ ก็ เริ่มต้นมาเปิด topic เกี่ยวกับเรื่องของการนับแคล topic เนี่ยอาจจะฟังดูง่ายๆนะ แต่ว่าแน่นอนมันมีอะไรมากกว่านั้น แล้วก็แน่นอนว่าหลายคนเนี่ย พลาด ไปเยอะเลย แม้แต่คนที่บางคนที่เป็นเทรนเนอร์เอง หรือเป็น กลุ่มนักกีฬาหรือว่าคนทั่วไป ทีนี้ คำถามตั้งต้นเลยว่าเฮ้ยเราควรที่จะนับแคลไหม ก็ต้องบอกตรงๆว่าไอ้สัตว์ควรนับแคลมึงควรนับแคล เราไม่สามารถรับรู้จากความรู้สึกนะได้ว่ากูกินเท่านี้ แล้วกูผอมลงโดยที่มึงไม่รู้อะไรเลยว่ามึงรับอะไรไปเท่าไหร่ คือมึงใช้ <laughs> สัญชาตญาณล้วนๆนะไอ้เหี้ยเป็นไปไม่ได้ ถูกไหม คือ <coughs> ยังไงซะการที่เรารู้ปริมาณรับเข้าเนี่ยมันก็ทำให้เราพอที่จะ manage ได้ว่าไอ้สิ่งที่เรากินไปเนี่ยมันจะ เกินที่เราใช้ไหม ฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ควรนับยังไงก็ควรนับ เพราะว่าความรู้สึก หิวกินอิ่มหยุด มันไม่ได้เป็นตัวชี้วัดว่าร่างกายได้รับพลังงานหรือสารอาหารเพียงพอ ความรู้สึก จากความอิ่มของกระเพาะอาหารนะไม่ได้เป็นตัวบอกว่าเราได้รับสารอาหารเพียงพอหรือไม่ นึกภาพง่ายๆนึกภาพง่ายๆนางแบบวิกตอเรียซีเคร็ตกินข้าว อิ่ม เทียบกับซูโม่กินข้าวก็อิ่ม แต่ปริมาณแม่งต่างกัน ใช่ป่ะดังนั้นเนี่ยความอิ่มของความรู้สึกของเราอะ มันไม่ใช่เป็นตัวชี้วัดว่ามึงได้รับเพียงพอแล้วจริงๆมึงเพียงพอกับกิจกรรมมึงเพียงพอกับอะไรต่างๆนานา มัน ชี้วัดไม่ได้ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะชี้วัดได้นะมันก็ควรจะเป็นอะไรที่มันแบบ ใช้คำว่าอะไรดีอะสมเหตุสมผลหน่อยก็คือตัวเลขที่เป็นอะไรที่มันอ้างอิงได้ ฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องที่จะบอกว่าเอ้ยกิน carb ได้1กรัมกิน carb 1กรัมได้แคลอรี่เท่าไหร่อันนี้เราจะไม่พูดถึงแล้วเพราะว่า มันน่าจะเป็นเรื่องที่ทุกคนที่เปิดคลิปนี้มาเข้าใจ แต่ว่าจะให้รู้เกี่ยวกับเรื่องของ mindset และอะไรที่มัน detail มากกว่านี้หน่อยนะครับโอเค ถ้าตามที่พี่อาบอกก็คือว่าเฮ้ยเราควรนับแคลใช่ไหมแล้วมันก็จะมีคำถามว่า แล้วเราควรจะนับยังไง เราควรจะใช้พวกแอปcalorie tracking ดีไหมถ้าใช้แอปเนี่ยมันก็ง่ายนะพิมพ์เข้าไป วันนี้กินข้าวขาหมูมึงพิมพ์เข้าไป ง่าย แต่ความจริงๆแล้วอ่ะก็ต้องบอกตรงๆว่าไอสัตว์มึงไม่ควร เพราะอะไรรู้ป่ะ หนึ่งเลยพวกcalorie tracking เนี่ยไอ้เหี้ยแม่งไม่ตรงสักอัน ไม่ตรงสักอัน เพราะอะไรอ่ะ บางเจ้าหวานมาก <laughs> สมมุตินะบางเจ้าทำหวานชิบหายข้าวขาหมูอ่ะบางเจ้าทำจืดมาหน่อย <laughs> อารมณ์แบบกูลดต้นทุนเงี้ย บางเจ้าแม่งเคี่ยวเนื้อมานาน ไขมันอ่ะแทรกเข้าไปในเนื้อละ บางเจ้าเคี่ยวไม่นานไขมันไม่ได้แทรกมาก ฉะนั้นแม่งตอบอะไรไม่ได้เว้ย สูตรบางสูตรแม่ง คือมันไม่เหมือนกันอะนึกออกปะแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปรู้สูตรเขานะแต่หมายถึงว่า บางทีมันก็ดูรวบรัดตัดตอนเกินไป ฉะนั้นเนี่ย เราควรที่จะ ใช้เป็น manual track ดีกว่า แล้วทำไมถึง manual track รู้ป่ะ คนที่ใช้พวก calorie tracking โดยส่วนใหญ่เนี่ย มันจะดูแต่ calorie เว้ย จะดูแต่ calorie ว่าได้รับอะไรเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้สนใจว่าที่มาของแคลอรี่มาจากส่วนไหน เออ พอสมมุติเอาง่ายๆ อ่ะ กิน สักเมนูหนึ่งสมมุติว่าเป็นข้าวกะเพราไข่ดาว ได้ 450 แคลจบ แต่แม่งไม่รู้เลยว่าได้รับคาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่ โปรตีนเท่าไหร่ fat เท่าไหร่ จาก 450 แคลตรงนี้ ไปไปมาแม่ง ก็กลายเป็นว่าสารอาหารไม่พอแต่พลังงานถึง นึกออกไหม เออสารอาหารไม่พอแต่พลังงานถึง แล้วความแบบ <coughs> ความไม่ work ของพวก calorie tracking ที่อยู่ในแอปน่ะคืออะไรรู้ป่ะ แม่ง over track เว้ย เวลาเราใส่อะไรที่อะไรก็ตามอะ แม่งแบบลงทุกอย่างเลยอย่างเช่นสมมตินะ ผักบุ้ง มีโปรตีน 0.145 กรัม ไอ้เหี้ยแม่งก็ใส่เข้าไปเว้ย เออ แม่งกลายเป็น over track พอผลรวมออกมามันเป็น over track เพราะว่า เหี้ยอะไรมันก็วัดหมด สุดท้าย เฮ้ย เรากินถึงว่ะ เรากินถึง 2,000 แคลอรี่ที่เราตั้งเป้าไว้ เปล่าไอสัตว์มัน over track เออ over track ไอ้เหี้ยแดกนิดเดียวเอง จริง มันกลายเป็นแบบนั้น แล้วสาวก็ หรือว่าคนที่ใช้พวกฟิตเนสtracking อะ calorie tracking อะก็จะแบบว่า เฮ้ย เนี่ยฉันกินถึงแล้วทำไมฉัน ยัง รู้สึกไม่มีอะไรพัฒนา แต่เปล่าเลย มันยังกินขาดอยู่ เพราะว่าแอป Calorie Tracking แม่ง over track นั่นแหละ อะไรประมาณนั้น ทีนี้ พี่เนี่ยจะค่อนข้างนิยมใช้แบบ manual tracking เวลาที่สอนเด็กๆแต่ละคน เพราะว่ามันจะได้สร้าง ความ critical ให้กับการเรียนรู้ของเขาด้วยว่า เฮ้ย มึงกินอันเนี้ย มึงได้คาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่ มึงได้ โปรตีนเท่าไหร่ มึงได้ fat เท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเราได้ที่มาของสารอาหารนะ เราจะได้ปริมาณของแคลอรี่ที่เราได้รับ แต่ว่าถ้าเราไปดูแต่แคลอรี่ตั้งต้นว่าเราได้รับแคลอรี่เท่าไหร่ บางทีเราจะไม่รู้เลยว่าสารอาหารที่เราได้รับ มีอะไรบ้าง เออ มันกลายเป็นแบบนั้นนะ ฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เรา track แบบ manual track เนี่ย เราจะ มองเห็นอาหารน่ะ เป็นเหมือนตัวเลขขึ้นมา นึกภาพว่าเราอยู่ใน Matrix ในหนังเรื่อง Matrix ถ้าเป็นเด็กๆอาจจะตามไม่ทัน ก็คือมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นโลกที่เป็นคอมพิวเตอร์แล้วแบบมีตัวสีเขียววิ่งออกมา คือเห็นเป็นอะไรแบบนั้นอะ <laughs> อารมณ์ประมาณนั้น คือเห็นอาหารอย่างหนึ่งแล้วเราก็จะบอกว่ารู้แล้วว่าอันนี้มี carb โปรตีน fat เท่าไหร่ ในหัวเลย คือการที่เรา ชั่งตวงวัดบ่อยๆ มันจะทำให้เรามี skill การกะคาดคะเนด้วยสายตา คือช่วงแรกมันอาจจะยุ่งยากเว้ยกับการที่เราต้องมาชั่งอะไรแบบนี้ หรือว่าไปข้างนอกต้องมาชั่ง แต่ว่า เวลาที่เรามี skill ตรงนี้แล้วอะ เราก็จะไม่จำเป็นต้องพึ่งพวกนี้ละเราก็จะสามารถที่จะกะเกณฑ์คาดคะเนได้ด้วยตาเปล่า ฉะนั้นเนี่ย skill พวกนี้มันสำคัญ มันสำคัญ แล้วมันทำให้เราอะฉุกคิดได้ว่าเรารับอะไรไปเท่าไหร่ หรือแม้แต่พวก ของที่เป็นพวก ในเซเว่นที่มี nutrition fact บางทีบางคนอะดูนะ ดูนะ แต่บางทีก็ตกมาตายพลาด ตรงที่ เฮ้ย อันนี้ไงแคลอรี่ต่ำนะแคลอรี่ต่ำเนี่ยมีน้ำตาลแค่ 8 กรัมเองสมมุติ มีน้ำตาลแค่ 8 กรัมเอง แต่ว่าดันไม่ได้ดู หน่วยบริโภค ซึ่งโอเค อันเนี้ยในหนึ่งหน่วยบริโภคมีน้ำตาล 8 กรัม แต่เสือกไม่ได้ดูว่าไอ้ที่มันยกตัวอย่างมา มันมีทั้งหมด 10 หน่วยบริโภคเงี้ยสมมติไอ้เหี้ยมันได้น้ำตาล 80 กรัมอะไรอย่างเงี้ย คือแม่งแบบเยอะมากอะไรก็ว่ากันไป คือบางทีอ่ะ ก็โดน nutrition fact หลอก ฉะนั้นเราก็อาจจะต้องแบบว่าดูให้ละเอียดถี่ถ้วน การที่เราได้ตัวเลขมาแล้วเนี่ย แล้วเรามาลอง manual track เนี่ย เราจะรู้เลยว่าเฮ้ยจริงๆเรากินเนี่ย ได้รับจริงๆเท่าไหร่ แบบจริงๆอ่ะ เพราะบางคนอ่ะ มองสิ่งที่อยู่ในจานเว้ย เฮ้ยแม่งเยอะว่ะ กูอ้วนละ แม่งคิดงี้ก่อนเลย เฮ้ยของที่อยู่ในจานถ้าแม่งพูนจาน มันเยอะมันกูอ้วนละ ไม่ใช่ เราจะต้องดู สารอาหารที่อยู่ในนั้น เราต้องดูสารอาหารที่อยู่ในนั้น ไม่ใช่ดูปริมาณที่อยู่ในจาน นึกภาพง่ายๆนึกภาพง่ายๆเรากิน ให้ได้ 1,500 แคลอรี่ เทียบกันระหว่าง ร้าน After You กับร้าน Sizzler แน่นอนว่ามึงจะรู้ในหัวเลยว่าไอ้เหี้ยถ้ามึงแดก 1,500 แคลอรี่ใน Sizzler เนี่ยมึงต้องอิ่มมากๆ ใช่ ใช่ อาหารที่ให้คุณภาพที่ดี มันจะมีพลังงานที่ต่ำ อาหารที่เป็นraw food หรืออาหารที่ดีเนี่ย ไม่อยากใช้คำว่าอาหารที่ดี อาหารที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการแล้วกันใช้คำนี้ อาหารที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการเนี่ย มันจะมี nutrient chain ของสารอาหารนะอยู่หนาแน่น ร่างกายใช้พลังงานไปกับกระบวนการย่อยเชิงกลตรงนี้สูงขึ้น ภาษาอังกฤษมันเรียกว่า thermogenesis effect of food มันเท่ากับว่าเมื่อเราเนี่ยกินอาหารที่ไม่ผ่านกระบวนการ ร่างกายจะใช้พลังงานในการย่อยเชิงกลใช่ปะ บดเคี้ยว ย่อยดูดซึม ฉะนั้นเนี่ยการกินอาหารที่เป็น raw food เนี่ยร่างกายจะมีค่า BMR หรือค่าระบบการเผาผลาญต่อวันสูงขึ้น ฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกที่บอกว่ากินเวย์โปรตีนตัวนี้แล้วผอมแล้ว lean ระบบเผาผลาญเพิ่มขึ้น bullshit ไอ้เหี้ยมัวซั่ว ไม่มีทาง อาหารที่มันแปรรูปมาผ่านย่อยย่อยผ่านลำคอดูดซึมไปได้ง่าย ไม่ใช่ย่อยผ่านลำคอสิโทษทีผ่านลำคอแล้วดูดซึมไปได้ง่ายเท่าไหร่ ร่างกายก็ใช้พลังงานน้อยลงเท่านั้น นึกออกไหม เออ นั้นอะไรที่มันเป็นสายใย การกินอะไรพวกเนี้ย ร่างกายมันใช้พลังงาน มากขึ้น แต่ว่าก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ย มึงกินอาหารที่แปรรูปแล้วมันจะไม่ดี no ไม่ใช่นะ สิ่งที่ต้องการจะสื่อเนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องของ การใช้พลังงานไปกับกระบวนการย่อย แต่ว่าอาหารอื่นๆเนี่ยถ้าเรารู้ carb โปรตีน fat เนี่ยเราก็จะได้ค่าแคลอรี่เช่นเดียวกัน ฉะนั้น ถ้าถามว่า เฮ้ยพี่ ถ้าอย่างเงี้ย ถ้าเรา manual track เนี่ย แล้วเราจะ track ยังไงวะ เออ อ่ะ มันก็จะมีแบบว่าคนที่พิมพ์ Google เราจะหาค่าแคลอรี่ ต่อวันยังไง ลองดูเหมือนกัน ลองว่า เอ้ย คนทั่วไปเขาจะทำยังไง ก็ลอง search มา ไอ้เหี้ย เชื่อไหม มันขึ้นมาว่าวิธีนับแคลอรี่อย่างง่าย สูตรคำนวณนะคะ
เราจะเอา 45 คูณน้ำหนักตัวลบ 500 เท่ากับจำนวนแคลอรี่ที่ร่างกายสามารถรับได้ต่อวัน จากนั้นเราสามารถนำตัวเลขที่ได้คำนวณเป็นตัวตั้งต้น ยกตัวอย่าง ค่า BMR คือค่าพลังงานที่ร่างกายต้องการขั้นต่ำสูตรของผู้ชาย 66 บวกกับ 10 บวกกับ 13.7 คูณน้ำหนักของร่างกายเรา และบวกอีก 5 คูณส่วนสูง
ไอสัตว์ยากยากละ ยากเกินไปละนึกออกปะไอ้เหี้ยมันไม่ใช่แล้ว ทีนี้จะทำให้มันง่ายขึ้น เออ ไอ้พวก สูตรเอา body lean mass มาคำนวณ ไอ้เหี้ย ไม่ตรงหรอก เพราะอะไรรู้ป่ะ มึงจะรู้ได้ไงว่า body lean mass มึงมีเท่าไหร่ เออ ขนาดมีตัววัดอะตัววัดแบบจริง ๆ จังๆอะ ไอสัตว์ไปฉี่ทีหนึ่งค่าเปลี่ยนละ แม่งชี้วัดเหี้ยอะไรไม่ได้เลยเว้ยไอ้สูตรหายเหี้ยอะไรนี่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ อ้าว ไอ้เหี้ยมันเป็นข้อมูลทางวิชาการนะพี่อาแล้วมึงสอนยังไง อ่ะมันก็จะมีคำถามนี้ฮะไอ้เหี้ยพี่แล้วมึงสอนยังไง คำนวณยังไงอ่ะมึงบอกกูมาหน่อย พี่ใช้วิธีนี้เว้ย พี่เรียกมันว่าการคำนวณแบบ backtracking technique อันนี้พี่ คิดสูตรเอานะครับ สูตรสำหรับพี่นะไม่มีตัวเลขตายตัว แต่ว่าการ backtracking เนี่ยเราจะดูจากอะไรรู้ป่ะดูจากที่มึงแดกก่อนเลย มึงกินอยู่ยังไงมึง track ไว้เลย พอ track ไว้แล้วเนี่ย โอเคสมมตินะสมมติ กินข้าว1กิโลได้เท่านี้เท่านี้นี่ เนื้อสัตว์8ขีดได้โปรตีนเท่านี้นี่ แฟต ต่อวันกินนั่นกินนี่กินโน่นรวมกันได้เท่านี้นี่ คำนวณออกมาได้เท่ากับแคลอรี่เท่านี้เท่านี้สมมุติขอยกตัวอย่างเป็นได้ 2,200 แคลอรี่2,200 แคลอรี่ ทีเนี้ย แล้ว 2,200 แคลอรี่เนี่ย ตัวเลขที่แบบที่คนคนนั้นกินเนี่ย 2,200 เนี่ย มันใช่ตัวเลขจริงเหรอ หมายถึงว่าใช่ตัวเลขที่จะเอาไปใช้ลดได้จริงเหรอไม่ใช่หรอก ไม่มีทาง แล้วจะหายังไง ง่ายมาก เราจะดันแคลอรี่ขึ้น ดันแคลอรี่ขึ้น ทำทุกอย่างตามเดิม ทำไมถึงต้องดัน เราจะดันเพื่อให้รู้ว่าเรามีโควต้าเท่าไหร่สมมุติ 2,200 เริ่มต้น 2,200 2,300 ก็ยังผอมลงอยู่ก็ยังเท่าเดิมอยู่ 2,400 ผอมอยู่ 2,500 นิ่งๆ 2,600 นิ่งๆ 2,700 นิ่งๆ 2,800 เริ่มอ้วนฉะนั้นใน average เนี่ย น่าจะอยู่ที่ 2,600 บวกลบไม่เกินนี้2,600 บวกลบไม่เกินนี้ คือ มันอาจจะฟังดูแปลกๆตรงที่ว่าเอ้า เราจะต้องดันตัวเองให้มันอ้วนก่อนเหรอ อาจจะใช่เราอาจจะต้องดันตัวเองให้เรารู้สึกว่าเรามีไขมันที่เพิ่มขึ้นก่อนเพื่อให้รู้ว่าจริงๆแล้วว่าโควต้าของเราเนี่ย ในขณะที่เราออกกำลังกายเท่านี้กี่วันต่อสัปดาห์เท่านี้นี่ เรา cardio กี่วันต่อกี่นาทีต่อสัปดาห์เท่านี้นี่ แล้วกินโดยเฉลี่ยที่เท่านี้นี่ อ้วนขึ้นเราได้โควต้าแคลอรี่อยู่ที่เท่านี้ ฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติโอเคเราได้อยู่ที่ 2,600 ง่ายมากเลย มีอยู่3วิธี ที่จะทำให้ลดถ้าเราได้โควต้าแคลอรี่แล้วนะ 1เพิ่มกิจกรรมนำออกเพิ่ม cardio สิ เพิ่ม cardio หรือฝึกให้เข้มข้นขึ้นอีก 2ลดสารอาหารนำเข้า ลด carb สิลดไขมันลดโปรตีนลดที่อะไรก็ลดไป ได้ละ2อย่างละแล้วข้อ3มาคืออะไร ในกลุ่มคนที่ใช้สารกระตุ้นก็คือมึงก็เพิ่มยาเอาจบ <laughs> จริง ก็เพิ่มยาเอา <coughs> ฉะนั้นเนี่ยไอ้คำว่าเพิ่มยาเนี่ย ในกลุ่มของ ไม่ใช่เพิ่มเนี่ย ต้องเพิ่มยาลดอย่างเดียวนะ บางทีเพิ่มยาสร้างกล้ามเนื้อ BMR ก็สูงขึ้นเพราะอย่าลืมว่าการที่ร่างกายจะสังเคราะห์กล้ามเนื้อเนี่ยร่างกายก็ใช้พลังงานไปกับกระบวนการสันดาปเช่นเดียวกัน ค่า BMR ก็สูงขึ้นฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะ <coughs> ใส่ตัวสารกระตุ้นในกลุ่มลดไขมันหรือกลุ่มสร้างกล้ามเนื้อค่า BMR คุณก็จะสูงขึ้นอยู่ดี ทีนี้เราถ้าถามพี่ว่าแล้วเราควรจะเรียงลำดับทำอะไรก่อน โอเค <coughs> เอาสำหรับคนที่ใช้สารกระตุ้นก่อนแล้วกัน ง่ายๆเลย พอได้โควต้าแคลอรี่แล้วอะ ให้จัดการเรื่องยาก่อน ไอ้เหี้ยฟังดูอาจจะแปลกๆฮะ พูดเลยอาจจะแปลกๆบางคนบอกไอ้เหี้ยพี่ไม่เอาอาหารก่อนเหรอไม่ <coughs> ลองคิดตามนะถ้าสมมติเอาอาหารก่อน ถ้าลดจาก 2,600 ลดลงมาเลย <coughs> เหลือ 2,300 ติดลบไป300ติดลบ300 400ว่ากันไป ลบ300 400แล้ว เราไปออกกำลังกายเพิ่มไป cardio เพิ่มติดลบอีก300เป็นเท่าไหร่ละ600ละ600ละ แล้วเราไปเพิ่มยาลดเข้าไปอีก เป็นเท่าไหร่ สมมุติเพิ่มยาลดก็อาจจะเพิ่มได้อีกประมาณ500 600ตีไว้แค่500นั่นเท่ากับว่า ลงไปอ่ะพันกว่าแคลอรี่ละ ถามว่าเยอะไหมเหี้ยเยอะนะ เยอะนะ ติดลบไปเป็นพันกว่าแคลอรี่นั่นเท่ากับว่าใน1สัปดาห์ คือไขมัน1กิโลเนี่ยร่างกายจะใช้พลังงานไปกับกระบวนการเผาผลาญเนี่ยอยู่ที่ 7,700 แคลอรี่ ฉะนั้นเนี่ยถ้าลดไป 1,000 กิโลแคล นั่นเท่าว่า7วันมึงลดไขมันล้วนๆ1กิโลไอ้เหี้ยไวมากเลยนะ ถ้าความไวระดับนี้เกิดอะไรขึ้นนะ แน่นอนว่า เมื่อผ่านระยะเวลาหนึ่งไปอะร่างกายจะรู้สึกว่าเฮ้ยแม่ง ติดลบเยอะเกินไป เขาจะปรับลดการทำงานของเซลล์ลงเว้ย ภาษาอังกฤษมันเรียกว่า homeostasis หรือว่าภาวะดำรงดุล ฉะนั้นเนี่ยมันกลายเป็นว่าช่วงแรกอะลงไวแน่ๆ แต่พอถึงจุดหนึ่งปุ๊บมันจะกลายเป็น พอ เราทำเท่าเดิม พลังงานใช้น้อยลง แล้วพอเป็นแบบเนี้ยเราก็จะพยายามที่จะกดดันตัวเองฮะ มันก็กลายว่าเราก็จะกินน้อยลงไปอีกทำมากขึ้นไปอีกใส่ยาอัดเพิ่มเข้าไปอีก มันจะกลายเป็นว่าร่างกายเริ่มแบบ starving แล้วเริ่มแบบบีบแล้ว เมื่อถึงจุดหนึ่ง กินมากขึ้นอ้วนกินเท่าเดิมอ้วนกินน้อยกว่าเดิมก็จะอ้วนอีก ฉะนั้นเนี่ย <coughs> การที่เราติดลบมันมากเกินไป โดยที่เราเอาอาหารก่อน อาหาร กับการฝึก ที่ cardio เยอะขึ้นหรือฝึกหนักขึ้นนะ แล้วเอายามาสุดท้ายอ่ะ มันเลยไม่ work อันนี้สำหรับในเคสที่ใช้สารกระตุ้นนะแต่ว่าถ้าในเคสที่ใช้สารกระตุ้น <coughs> เอายาก่อนสมมุตินะ 2,600 แคลอรี่กลับมาตั้งต้น 2,600 ใส่ยาเข้าไป เพิ่มกล้ามหรือที่อะไรก็ได้ ฉะนั้นเนี่ยเราใส่ยาแค่ตัวเดียวไม่ได้หมายถึงตัวเดียวหมายถึงใส่ยาแค่ stack นั้น stack เดียวจะกี่ตัวว่ากันไป โดยที่เรายังกินเท่าเดิมคำถามคือ ถ้ากินเท่าเดิม cardio เท่าเดิมเพิ่มการใส่ยา หรือสารกระตุ้น เราสามารถลด fat ได้โดยชิวๆถูกป่ะเครียดไหมไม่เครียด ไม่เครียดแต่ฟังก่อนนะอย่าพึ่งแบบว่าเฮ้ยเหี้ยพี่อาร์มมึงสนับสนุนการใช้ยาฟังก่อนนะไม่ใช่นะอันนี้คือพูดในกรณีของคนที่ใช้สารกระตุ้น โอเคต่อ นั่นเท่ากับว่าเขาทำเท่าเดิม เขาเพิ่มการใช้ตัวสารกระตุ้น แม่งลงละ ลงละ มันจึงแปลได้ว่าถ้าเรา สมมุติว่าถ้ากิน 2,600 เท่าเดิมแล้วผอมลง กับบางคนต้องไปลดเหลือกิน 2,000 2,000 กว่า 2,000 ต้นๆแล้วต้อง cardio มากขึ้น แล้วไปลดอาหารเยอะๆใครเครียดกว่ากันนะ แบบที่2เครียดกว่าถูกป่ะยิ่งถ้าเราสามารถสตาร์ทการ diet ได้โดยที่ เราอยู่ใน range ของโควต้าแคลอรี่เท่าไหร่ ความเครียดเรายิ่งน้อย เอาง่ายๆคนกิน 2,600 กับคนกิน 2,200 ตอน diet ใครเครียด คนกิน 2,200 ถูกป่ะแค่นั้นเอง ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราใส่ตัวช่วยเข้าไป แล้วเราอยากจะลดเพิ่มอีกทำไง ก็อย่างใดอย่างหนึ่งก็คือโอเคอาจจะเพิ่ม cardio เข้าไปยังกินเท่าเดิมอยู่นะเพิ่มกัน cardio ไอ้เหี้ยผอมลงไปอีก แล้วถ้าเริ่มตันทำไงต่อ ค่อยปรับสารอาหาร ปรับพลังงานที่เอาเข้าให้น้อยลง ก็ลดไปอีกถูกป่ะมันลดได้3 step อ้าวแล้วทีนี้พอลดไป3 step แล้วทำไงต่อถ้าอยากจะลดอีก ก็อาจจะปรับยา เป็นเพิ่มตัวช่วย burn เข้าไป ก็ลดอีก ถูกป่ะ แล้วเราค่อยทำอย่างเงี้ยไล่เป็น step ไล่เป็น step เราได้ถึง6 step โดยที่ร่างกายไม่ได้เครียดมากจนเกินไป แล้วพอเรารู้สึกว่าเรากดมาสักระยะนึงแล้ว เราก็แค่อาจจะมีการ cheat เพื่อดันแคลอรี่ขึ้นเพื่อให้ร่างกายรับรู้ว่าเฮ้ยมึงไม่ได้ starving นะมึงไม่ได้อดอาหารนะ จากนั้นก็กลับมากดใหม่ ไม่เครียด ไม่เครียด ทีนี้เนี่ยในเคสของคนที่ไม่ได้ใช้สารกระตุ้นก็อาจจะลำบากหน่อย เพราะว่าพวกนี้มันจะต้อง เวลาที่ลดเนี่ยก็แนะนำว่ามันจะต้องทำเป็น body decomposition ก็คือว่าค่อยๆลดพร้อมกับสร้างกล้ามเนื้อมันช้า มันช้านะแต่ชัวร์กว่า คือเราอาจจะทำให้มันติดลบแค่เล็กน้อย ติดลบแค่เล็กน้อยเอง แต่ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ consistency หรือว่าความสม่ำเสมอ ความสม่ำเสมอ เรา คือ key ในการสร้างกล้ามเนื้ออาจจะอยู่ที่พลังงานก็จริง เหมือนเราสร้างคอนโดหรูอะเราคงไม่ได้มีเงิน เราคงไม่ได้ใช้เงินแค่หอพักนักศึกษาถูกป่ะเราก็อาจจะมีเงินประมาณคอนโดหรูแหละแต่ว่าเราอาจจะมีติดขัดนิดนึงแต่ว่ามันก็ยังพอไปต่อได้ การสังเคราะห์กล้ามเนื้อมันอาจจะไม่ได้มีแค่เรื่องของพลังงานอย่างเดียวอาจจะมีเรื่องของอัตราการนอนที่ดีแล้วก็อัตราฮอร์โมนที่ดีนู่นนี่นั่นก็คือบางคนถ้ามี การนอนดีความเครียดต่ำแล้วก็อาจจะมีตัวช่วยในกลุ่มที่เพิ่มการสังเคราะห์ ระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนตามธรรมชาติมันก็สามารถที่จะลงได้ดีขึ้นเช่นเดียวกัน มันแค่3 choice ตอนแรกที่บอกก็คือสารกระตุ้น เพิ่ม cardio หรือว่าลดสารอาหารมันก็เอาออกไปก็เหลือแค่2 choice แค่นั้นเอง ไม่เครียด ไม่เครียดแต่ค่อยๆค่อยๆลดทีละอย่างลดทีละอย่าง พอลดนานๆปุ๊บดันพลังงานขึ้นแล้วลดทีละอย่างลดทีละอย่าง พอเริ่มลดมานานขึ้นปุ๊บเพิ่มพลังงานขึ้นเนี่ยทำเป็น step แบบเนี้ย ไม่ยาก แต่สิ่งที่ยากที่สุดคืออะไรรู้ป่ะคือเรารู้ concept เว้ยแต่ว่าเวลาเราทำเนี่ยเราจะต้องสร้าง consistency หรือความเสมอเสมอตรงนี้แหละ แล้วไอ้ความสม่ำเสมอตรงเนี้ยมันจะต้องใช้ ความนิ่งของจังหวะชีวิตแล้วก็การ manage ในแต่ละวันคือเราต้องชนะในแต่ละวันนะ เพื่อที่จะสร้างปัจจัยในการเปลี่ยนแปลง ฉะนั้นถ้าถามว่าเอ้ย เราควรที่จะลดแคลอรี่สักเท่าไหร่ ในการที่จะทำ body recomposition ก็แนะนำนะ เป็น 350-400 แคล ตีไว้สัก350 คนละครึ่งทาง คนละครึ่งทาง350อ่ะ คูณ30นั่นเท่ากับว่า1เดือนเนี่ยเราจะติดลบที่ 10,500 แคลอรี่ 10,500 แคลอรี่เท่ากับเท่าไหร่ก็เท่ากับไขมันก้อนไขมันอย่างเดียว โลครึ่งโดยประมาณ โลครึ่งโดยประมาณฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติเรามีการ cheat meal บ้างก็อาจจะทำให้เราจากที่ลดไปโลครึ่งอาจจะเหลือลดไป1กิโลที่เป็นก้อนไขมันล้วนๆ ก็อาจจะดูช้าลงเหมือนช้าลงนะไขมัน1กิโลล้วนๆต่อ1เดือนแต่จริงเหี้ยเร็วมากนะ ลองคิดดูดิถ้ามึงทำอย่างเงี้ย1ปีก้อนไขมันอย่างเดียวมึงหายไป12กิโล บอกเลยเป็นคนละคนเลยนะเหี้ยจริงๆฟังดูแบบ ตอนแรกเฮ้ยมึง350เอง มึงต้องรู้ พลังแห่ง consistency เว้ย power of consistency พลังแห่งความสม่ำเสมอ จริงๆ พวกนี้มันคล้ายๆกับดอกเบี้ยทบต้น คล้ายๆกันเลย ถ้ามึงชนะในแต่ละวันอะแล้วมึงทำต่อเนื่องอะผลลัพธ์แม่งเห็นแบบ ว้าวเหี้ยๆบอกเลย แต่ว่ามันจะต้องสร้างปัจจัยในแต่ละวันให้มันแบบค่อนข้างแบบนิ่งนะ ดังนั้นสิ่งที่ยากอะมันก็คือเรื่องของปัจจัย ทางสิ่งรอบตัวพวก environment ต่างๆเพื่อนชวนไปมั่ง กินเลี้ยงสังสรรค์มั่งหาเหวที่อะไรมั่งฉะนั้นสิ่งสำคัญคือการ manage พอย้อนกลับมาว่าเอ้ยเราพูดถึงการ manage เนี่ยมันก็ต้องย้อนไปว่ามึงต้องรู้ไงว่าสารอาหารที่มึงรับเนี่ย มี carb โปรตีน fat เท่าไหร่ มึงถึงจะรู้ว่าเอ้ยไอ้เหี้ย กูรับพลังงานไปเท่าไหร่ เพราะบางทีอ่ะ มึงเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องกินแย่ๆต้องเข้าสังคมต้องปิดงานขายต้องดิวเจรจาลูกค้าบางทีมึงต้องกินเหี้ยบ้าง ฉะนั้นเนี่ยถ้ามึงเข้าใจแคลอรี่ที่รับในแต่ละวันว่าเราอยู่ใน range เท่านี้เท่านู้นเท่านั้น manage เล็กๆน้อยๆการที่เรารู้แล้วเรา manage เป็นอ่ะ มึงจะปลดแอก กรงขังทางอาหารได้เยอะมาก เพราะทุกวันนี้คนมองแต่อาหารนะว่าอันนี้อาหารดีอันนี้อาหารเลวหรือว่าเฮ้ยอันเนี้ยสิ่งที่อยู่ในจานมันเยอะแปลว่าอ้วน ทุกวันนี้มันเป็นแบบนั้นอยู่ ถ้าเราเข้าใจถ้าเราลอง manual track ดูถ้าเรารู้ carb โปรตีน fat เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้เหี้ย บางอย่างกูก็แดกได้พิซซ่ากูก็แดกได้บอนชอนกูก็แดกได้ ไอติมกูก็แดกได้แล้วกูก็ยังลดมันคือเกมยาวนะเว้ยมันคือเกมยาวฉะนั้นถ้าเรา manage ไม่เป็นนะเครียดสุดท้ายแม่งเลิก สุดท้ายแม่งเลิก ความเข้าใจในสารอาหาร มันจะเป็นตัวปลดแอกกรงขังของเรา ฉะนั้นก็หวังว่าเพื่อนๆนะจะได้คำตอบไม่มากก็น้อยสำหรับเรื่องของการนับแคล ก็ ขอให้ สนุกกับการเรียนรู้นะครับแล้วก็ ช่วงดิถีปีใหม่นะครับช่วงปีใหม่ไทยเนาะก็ขอให้ทุกคน มีความสุขความเจริญแล้วก็ ปลอดภัยนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะหุ้นหรือว่าหน้าที่การงานทุกคนครับบ๊ายบาย